สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้นะครับผมมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเย็นวันอาทิตย์นะครับผมตอนนี้ก็ใกล้4 โมงเย็นแล้วเดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วยล้อตัวนี้กันนะครับตัวนี้จะเป็นล้อ Honda City เป็นตัว Minor Change นะครับปี 2012 นะครับตัวนี้เป็นขอบ 15 นิ้วนะครับก็ลายของเขาจะเป็นลายก้านคู่นะครับถ้าสีเดิม standard ของเขาอ่ะจะเป็นล้อสีบรอนซ์ นะครับก็คือเป็นบรอนซ์ทั้งวงเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็น limited นะครับ by ต้นยางยนต์นะครับผมก็คือเป็นล้อสีดำเงา นะครับก็คือไม่เหมือนใครนะครับเพราะว่าลูกค้าหลายท่านเนี่ยก็ถามมาบ่อยนะครับกับล้อลายนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นขนาด4รู100นะครับใส่ Honda City Jazz Freed Brio Mobilio ได้หมดเอาเป็นว่า Honda 4รูใส่ได้เลยยกเว้นรถ Honda Accord ที่เป็นรุ่นเก่าเลยที่เป็น4รู114นั้นใส่ไม่ได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ใส่ได้หมดแหละที่เป็น4รู นะครับตัวนี้ติดอยู่กับยางแม็กซี่เดี๋ยวเรามาดูยางก่อน นะครับตัวนี้ก็จะเป็นยางป้ายแดง นะครับตุ่มยางชัดเจนเห็นไหมครับ
สียังอยู่
นะครับใช่สียังอยู่เลยนะครับสีหน้ายาง
สีข้างใน
ก็ยังพอเห็นว่าไอ้สีข้างในไม่ใช่ นะครับไอ้สีข้างในคือเขาหลอกเรานะครับผมอันนี้คือต้องวิ่งจนระเบิดนะครับสีถึงจะหายนะครับแต่สีที่เขาเล่นกันจริงคือสีข้างหน้านะอันนี้ต้องจำให้แม่นนะครับผมไม่งั้นโดนหลอกนะครับผม นะครับเดี๋ยวมาดูหลังล้อกัน นะครับ หลังล้อก็จะมีตา Honda Motor นะครับผมแล้วก็ Made in Thailand นะครับอันนี้เขียนว่า Made in Thai เฉยๆแต่เป็นล้อแท้นะครับแน่นอน 100% แล้วก็เป็นขอบ 15 กว้าง 5 นิ้วครึ่ง นะครับเห็นไหมครับอันนี้ผมให้ดูหมดเลยนะครับล้อแท้ว่าแท้ล้อเก๊ก็ไม่รับนะครับ ครับผมไม่เอาล้อเก๊มาขายไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้นะครับเวลาเราดูยางป้ายแดงนะครับที่ผมพูดเมื่อกี้ ก็คือดูสียางดูตุ่มยางถ้าทุกอย่างชัดเจนเหมือนลองสติกเกอร์นั้นยางใหม่ นะครับแต่ถ้าเกิดเราวิ่งไปเรื่อยๆตรงส่วนนี้ที่โดนถนนมันจะจางไปนะครับผมเคยคุยกับลูกค้าท่านหนึ่งคือเขามา turn ยางนะครับเขาบอกว่ายางของเขาขนยางยังอยู่นะครับแต่มันไม่ใช่ขนตรงนี้มันขนตรงนี้ นะครับผมซึ่งมันไม่ใช่นะครับมันคนละตำแหน่งนะครับคือขนยางต้องตรงนี้ นะครับเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันวิ่งจนยางมันจะระเบิดแล้วมันก็ยังอยู่เลย นะครับมันไม่ใช่ อันนี้คือผมอธิบายตรงนี้เลยกันผมว่าจะไม่อธิบายแล้วแต่ก็พูดให้เคลียร์ไปเลยเพราะว่าผมเคยคุยกับลูกค้าแล้วน้องยางพี่ขนยังอยู่เลย อะไรอย่างเงี้ยแต่มันขนตรงนี้ไงมันไม่ใช่นะครับผม
เอาหน้าอย่างวิ่ง
เพราะว่ามันต้องวิ่งตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับทั้งชุดผมขายไม่แพงนะครับผมขายอยู่ประมาณหมื่นต้นๆบวกลบแล้วแต่สภาพยางเมื่อเช้ามีลูกค้ามาเปลี่ยนนะครับเป็นรถนิสสันนาวาร่าไปดูคลิปก่อนหน้าได้ลูกค้าก็ดู preview มานะครับแล้วก็ดูแล้วปุ๊บก็ถูกใจนะครับก็เลยมาเลยอันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับลูกค้าท่านใดก็ตามที่แบบดูไลฟ์จากร้านของเราไม่ว่าใครจะรีวิวก็แล้วแต่นะครับแล้วมาใช้บริการอันนี้ผมขอบพระคุณนะเพราะว่าผมมองว่าต่อให้ท่านดูของเราแบบท่านได้ความรู้แน่ๆแล้วแหละแต่ซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องนึงนะครับผมแต่ว่าถ้ามาซื้อมาใช้บริการผมก็ขอบพระคุณนะครับเพราะอย่างน้อยถ้าท่านไปซื้อร้านอื่น ท่านก็จะมีภูมิคุ้มกันตรงนี้ไม่ไปโดนเขาหลอกนะครับผมนะครับหน้าร้านเราจะเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับปรอยๆนะครับไอ้ที่มองไปขาวๆนี่คือหมอกนะครับไม่ใช่รถขายไก่นะครับก็คือตอนนี้หมอกมันเยอะนะครับอากาศมันเย็น นะครับก็คือบรรยากาศสดๆเลยจากบางขุนเทียนนะครับถ้าลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกนะครับก็โทรมาสอบถามทางได้นะครับร้านอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 มา 200 เมตรนะครับไม่ต้องเข้าซอยนะครับราคาสุดท้ายมาว่ากันที่หน้าร้านได้นะครับก็คือเรามีส่วนลดพิเศษให้ไม่ต้องห่วงนะครับบางที ล้อที่ท่านดูถูกใจแต่อยู่ไกลเงี้ยมาหาเราก็ได้บางทีแพงกว่ากันหน่อยแต่มันสบายใจเพราะว่าเปลี่ยนกับเราเนี่ยเราก็บริการให้ดูแลให้รับประกันให้นะครับแล้วก็สลับยางฟรีทุกหมื่นโลสำหรับรถเก๋ง นะครับแล้วก็รถกระบะอะไรพวกนี้ SUV พวกนี้ 15,000 โลสลับฟรีให้ก็คือการสลับยางคือสลับหน้าไปหลัง นะครับเพราะว่าบางทีเวลาเราวิ่งไปเนี่ยใช้งานคู่หน้าเนี่ยยางมันจะหมดก่อนคู่หลังสัดส่วนมาก นะครับเราก็ต้องสลับถูกไหมครับเปลี่ยนถ้าท่านไม่สลับเลยบางทียางคู่หน้าท่านหมดแล้วเนี่ยถูกไหมครับยางหลังยังดีอยู่เลยเงี้ยท่านต้องมาหาซื้อ2เส้นเพื่อมาใส่เพราะฉะนั้นมันจะหายากนะครับเราสู้สลับยางดีกว่า นะครับผมเพราะส่วนใหญ่ที่ร้านก็ขายกัน4เส้น2เส้นไม่ค่อยมีนะครับเหมือนท่านมาซื้อล้อเงี้ยยกชุด4วงนะครับเหมือนกันนะครับก็คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับก็ร้านจะเปิดบริการทุกวัน นะครับยกเว้นวันพุธนะครับวันอาทิตย์เราจะปิดเร็วหน่อยประมาณ4โมงเย็น นะครับวันธรรมดาเราก็ปิดประมาณ6โมงเย็นเปิดประมาณ9โมงทุกวันนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจว่างเมื่อไหร่มาได้เลยนะครับแต่ถ้าว่างเฉพาะวันพุธอย่างเดียวเนี่ย นะครับผมก็คือเราก็ต้องจองไว้ล่วงหน้านะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดเป็นเคสพิเศษให้ นะครับก็คลิปนี้ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ